MP3 คำบรรยายเนตินี้ ร่วมจัดทำโดย กลุ่มสมาชิกเว็บม่วนซื่น .com สนใจร่วมสมทบทุน ดาวน์โหลดได้ที่ support@muansuen.com
เอาละครับท่านนักศึกษาครับ บังเอิญอาจารย์ ไปธุระมาแล้วก็ ทางด้านหลังนี่รถค่อนข้างจะติด มากนะครับ ก็เลยเหลือเวลามา พูดคุยกันเพียง เล็กน้อยนะครับ มีคำพิพากษาศาลฎีกาอยู่ ฉบับหนึ่งเนี่ย เข้าใจว่าเราเคยนำลงพิมพ์ให้ นักศึกษาไปดูมาแล้วครั้งหนึ่ง นะครับ ก็คือฎีกาที่ 112/2554 ฎีกาเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่โจทก์ฟ้องจำเลยนะครับ ข้อหาความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ ก็คือโทรศัพท์ เคลื่อนที่ หนึ่งเครื่องนะครับ ถ้านักศึกษาอ่านคำพิพากษาฎีกาย่อก็อาจจะไม่เข้าใจ ข้อเท็จจริงในคดีเรื่องนี้ คดีเรื่องนี้เป็นเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องที่ว่า จำเลยเนี่ย ก็คงจะไปรู้จักกับฝ่ายผู้เสียหายนะครับในสถานบันเทิง นะก็ พากันไป รับประทานอาหารตามคาเฟ่อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วปรากฏว่า จู่ๆเนี่ย ตัวจำเลยก็ไปดึงโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้เสียหายนะที่เขาเหน็บไว้ ในกระเป๋ากระโปรง นะครับ ก็คือ วิ่งออกมาจาก บน ผับชั้น3ของ คาเฟ่เนี่ยนะครับพอดึงโทรศัพท์มือถือเสร็จ เขาก็โยนโทรศัพท์ ตกลงที่บันได ทางอัยการโจทก์เนี่ยฟ้องข้อหาวิ่งราวทรัพย์ ก็คือฉกฉวยเอาซึ่งหน้า ประเด็นมันก็มีอย่างเดียวว่า ไอ้การที่จำเลยเนี่ย ไป ลักไปดึงเอาโทรศัพท์เคลื่อนที่ ของผู้เสียหายที่เหน็บไว้ตรงกระโปรงด้านหลังเนี่ย แล้วโยนทิ้งที่ชานพักบันได ไอ้จำเลยมีเจตนาทุจริตไหม แสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ข้อเท็จจริงในคดีเนี่ย ปรากฏว่าตอนที่นั่งรถแท็กซี่ เพื่อมาเที่ยวที่ธนบุรีคาเฟ่นี้นะครับ ตัวผู้เสียหายเนี่ยก็เริ่ม มีความสนิทสนมกับตัวจำเลย ก็คือตอนนั่งอยู่ในรถแท็กซี่เนี่ย ให้จำเลยเนี่ยช่วยถือโทรศัพท์เคลื่อนที่ให้ นะครับตั้งแต่โดยสารรถแท็กซี่เนี่ย มาจนกระทั่งถึงร้านที่เกิดเหตุ ศาลฎีกาก็เลยแปลความตรงนี้ บอกว่า เห็นว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้เสียหายเนี่ยอยู่กับจำเลยเป็นเวลานาน เพียงพอที่หากจำเลยมีเจตนาทุจริต ต้องการเอาโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้เสียหายไปจริง ก็คงไม่รอมากระทำในผับ นะซึ่งเป็นสถานที่ที่มีผู้คนพลุกพล่าน ทั้งยังมีพนักงานบริการ และพนักงานรักษาความปลอดภัย ประจำอยู่ตามจุดต่างๆซึ่งยากที่จะเอาไปและหลบหนีไปได้อย่างปลอดภัย ก็คือตีความตรงนี้ก่อน ว่าเจตนาทุจริตเนี่ย น่าจะไม่มี เพราะถ้าจะเอาไปจริงเนี่ยมันเอาไปได้ หลายช่วงเวลาแล้วนะครับ ก็เลยฟังตามที่จำเลยเขานำสืบต่อสู้ว่า เหตุที่จำเลยเนี่ย ดึงโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้เสียหายที่เหน็บไว้ ในกระเป๋ากระโปรง แล้วโยนทิ้งที่ชานพักบันไดเนี่ย เกิดจากอารมณ์โกรธที่ได้ยินเสียงผู้ชายเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาคือจำเลยเขาต่อสู้แบบนี้เหมือนกับเริ่มจีบกันแล้วก็ชอบ นะพอได้ยินเสียงมีผู้ชายโทรมาก็อาจจะเกิดอารมณ์เขาก็อ้างว่างี้ว่าไม่มีเจตนา นะ ทีนี้ปรากฏว่างี้ ไอ้โทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ย ในเมื่อศาลฎีกาแปลความว่า ยังไม่พอฟังว่าจำเลยเนี่ยเอาไปโดยทุจริต เพื่อจะเอามาเป็นของตนเอง นะก็เลยไม่เป็นความผิดฐานลักทรัพย์ เมื่อไม่เป็นลักทรัพย์ก็ไม่เป็นวิ่งราว นะครับ แต่คดีนี้โจทก์เขาฟ้องลักทรัพย์ ศาลฎีกาเห็นว่า ในเมื่อทางพิจารณาเนี่ย มันเป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ ก็คือโยนโทรศัพท์เคลื่อนที่ลงไปที่ชานพักบันได เป็นเจตนาเล็งเห็นผล เล็งเห็นได้ว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้เสียหายอาจเกิดความเสียหายได้ เมื่อโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้เสียหายไม่เสียหาย การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดฐานพยายามทำให้เสียทรัพย์ ซึ่งนักศึกษาไม่ค่อยเคยเห็นตัวอย่างพยายามทำให้เสียทรัพย์ ซึ่งมีได้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่ากเจตนาเนี่ย จะทำลายจากการลายครามของขอ เอาจากการโยนไปเลยโยนทิ้ง สมมติว่าบังเอิญจากการเป็นตกอยู่ใน บ่อหรือนุ่นเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้เสียหายเลย อย่างนี้ก็ผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ได้พยายามนะครับ ฎีกานี้ก็เป็นฎีกาที่ น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับ 112/2554 ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่ง แต่เข้าใจว่าเรายังไม่ได้นำไปลงพิมพ์นะครับ ใน หนังสือรวมกับบรรยายอะไร เรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องจำเลย ทั้งสองกับผู้เสียหายทั้งสองเนี่ย มีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน แล้วจำเลยทั้งสองเนี่ย เข้าไป ในบริเวณบ้านผู้เสียหายทั้งสองก็อาจจะบริเวณ รั้วบ้าน นะ เวลานักศึกษาสอบกฎหมายอาญาเนี่ย แต่ละคำเนี่ยมีความหมายทั้งนั้นนะครับ เข้าไปอย่างเงี้ย ในบริเวณบ้าน เราก็ต้องนึกข้อหาความผิดฐานบุกรุกแล้ว นะครับ และใช้ก้อนหิน ขว้างผู้เสียหายทั้งสองแต่ไม่ถูก พอคำว่าใช้ก้อนหินขว้างผู้เสียหายทั้งสองแต่ไม่ถูก เราก็ต้องนึกถึงความผิด ต่อชีวิตและร่างกายแล้วถูกไหม พอมีคำว่าไม่ถูก ก็ต้องคิดว่าเป็นความผิดฐานพยายาม นะครับ แต่ที่นี้ คือขว้างไม่ถูกเนี่ย แต่บังเอิญไปโดนกระเบื้องหลังคามันแตก ก็จะมีประเด็นให้วินิจฉัยว่าเอ๊ะอย่างเงี้ย มันจะเป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ ด้วยหรือไม่ เรื่องนี้ศาลฎีกาเราแปลความนี้ครับ การที่จำเลยทั้งสองเนี่ย ใช้ก้อนหินนะครับ ขว้างไปยังผู้เสียหายทั้งสอง แต่ไม่ถูกนะส่วนนี้ก็เลยวินิจฉัยว่า เป็นความผิด ฐานพยายามทำร้ายร่างกาย แต่เวลาดูฎีกาทั้งศาลดูเป็นเรื่องๆนะ เรื่องนี้เข้าใจว่าเป็นก้อนหินที่อยู่เก็บจากพื้นนะบริเวณรั้วบ้านแล้วขว้าง ต่างกับมีฎีกาหนึ่งนะที่ไปเอาหินก้อนใหญ่เลย ยืนอยู่บนสะพานแล้วโยนลงมา อย่างนั้นพยายามฆ่าเลยนะครับ เพราะนั้นเราอย่าไปจำว่าเอาก้อนหินขว้าง เป็นทำร้ายร่างกายไม่ใช่ ดูเป็นเรื่องๆไปนะครับ เรื่องนี้ก็วินิจฉัยว่า จำเลยมีความผิดฐานพยายามทำร้ายร่างกาย นะนี่มีปัญหา อีกอันหนึ่ง ผิดฐานบุกรุกเคหสถาน แน่นอนว่าบางครั้งนักศึกษาตอบ บอกว่าผิดฐานบุกรุกเคหสถานอย่างเดียวเนี่ย บางทีเราก็คิดว่าเราได้คะแนนดีแล้ว ลืมดูไปว่ามันมีเหตุฉกรรจ์ไหม นะครับที่ทำให้ จำเลยเนี่ยต้องรับโทษ หนักขึ้น ซึ่งข้อสอบระดับเนติบัณฑิตหรือผู้ช่วยผู้พิพากษาเนี่ย บางครั้งนักศึกษาตอบถูกแต่ฐานหลัก บอกบุกรุกถูก ลืมดูไปว่า365เขียนไว้ โดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่2คนขึ้นไป ใช่ไหมบางทีเขากำหนดนี่อีก1คะแนน นะครับเพราะฉะนั้นเวลาตอบกฎหมายเนี่ย ขอให้ดูได้ว่ามีเหตุ ฉกรรจ์ขึ้นไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ในแง่ของการสอบกฎหมายนะครับ เข้าใจว่าทั้งของฝ่ายผู้ช่วยผู้พิพากษาด้วย เราจะไม่มีว่าเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทหลายกรรมไม่มี ไปดูได้ในตรงคำตอบเราจะไม่ถาม จะบอกอย่างเดียวว่าผิดอะไรบ้าง ก็มาถึงประเด็นสุดท้าย ประเด็นสุดท้ายคือความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ นักศึกษาจำหลักอย่างนี้นะครับ ไอ้ความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์เนี่ย ถ้าเป็นการกระทำโดยประมาทนะ มันไม่มีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นความผิดไม่มี เพราะนั้นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์เนี่ย ต้องเป็นความผิดที่กระทำโดยเจตนา ทีนี้เจตนาก็มีสองอย่าง เจตนาประสงค์ต่อผลอันนี้แน่นอนง่าย ก็เจตนา ทำลายทรัพย์สินของขอ เจตนาประสงค์ต่อผล แต่มีอีกเรื่องหนึ่งเขาเรียกเจตนาเล็งเห็นผล บังเอิญคดีเรื่องนี้เนี่ย คำฟ้องโจทก์ไปบกพร่องเรื่องการบรรยายฟ้องเล็กน้อยนะครับ ก็คือโจทก์เขาบรรยายว่าก้อนหินที่ขว้าง ไปถูกกระเบื้องหลังคา แสดงว่าเป็นเพราะพลาด เจตนาคือทำร้าย พลาดไปถูกทรัพย์เสียหาย อย่างนี้ เราต้องไปศึกษาดูมาตรา60นะ ว่ามันเป็นการกระทำโดยพลาดไหมซึ่งมันไม่ใช่ถูกไหม ถ้าเจตนา ยิงกอกระสุนไปถูกขออย่างนี้พลาดแน่นอน แต่ถ้าเจตนายิงกอกระสุนไปถูกแจกันแตกอย่างนี้คนละเจตนากัน นะครับ ทีนี้เรื่องนี้เนี่ย มิได้บรรยายฟ้องให้ชัดแจ้งว่า จำเลยทั้งสองมีเจตนา ทำให้เสียทรัพย์ด้วย ไอ้ฟ้องโจทก์ไม่ได้บรรยายฐานนี้ถ้าบรรยายมาก็ลงได้ จึงถือเอาเจตนาที่จำเลยที่1และที่2มีเจตนาทำร้ายผู้เสียหายทั้งสอง เป็นเจตนาทำให้เสียทรัพย์ ตามมาตรา60ด้วยไม่ได้ เห็นไหมครับ เจตนาทำร้าย กับผลที่เกิดเป็นทำให้เสียทรัพย์เนี่ย มันคนละเจตนากันและฟ้องโจทก์ก็ไม่ได้เป็นยาขอลงโทษฐาน ทำให้เสียทรัพย์ด้วย ฎีกาเรื่องนี้คือฎีกา 2277/2554 นานักศึกษาลองเอาข้อเท็จจริงเรื่องนี้เนี่ย ไป ศึกษาดู นะครับแต่บังเอิญวันนี้อาจารย์มา สายเล็กน้อยก็ นำสองฎีกานี้มาให้เราไปดูนะเป็นฎีกาที่สำคัญนะครับก็ลองไปศึกษาดู เอาละครับวันนี้ขอเท่านี้ก่อน
MP3 คำบรรยายเนตินี้ ร่วมจัดทำโดย กลุ่มสมาชิกเว็บม่วนซื่น .com